สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของราศีพฤษภหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นการดูดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ถ้ายังไงแม่หมอขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะในวันที่เหนื่อยล้าเราก็ต้องการวิตามินแม่หมอแนะนำวิตามินวิสตานะคะ ทั้งตัว grape seed ทั้ง acerola cherry วิตามินซีสูงรวมไปถึงตัวแบนเนอร์ด้วยบำรุงร่างกายนะ มี fish oil แล้วก็วิตามิน บี รวมนะคะอันนี้ช่วยได้ดีเลยในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนล้านะ วัยทำงานหรือไม่ก็ตามกินเป็นประจำก็ดีนะคะมันจะคลายเครียดแล้วก็สมองปลอดโปร่งขึ้น อ่าเริ่มต้นมาดูที่ราศีพฤษภคนมีแฟน ครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะมีอะไรเกิดขึ้นเปิดเป็นพลังงานไพ่ภาพรวมนะในตัวของพฤษภนะคะทั้งหมดเลย ทีเนี้ยใน part ของคนมีแฟนเป็นยังไงที่ผ่านมาน่าจะทะเลาะกันมีปัญหาแต่ก็รอดูในตัวของเรื่องสถานการณ์นะคะบางคนมีในเรื่องของรักซ้อนหรือเปล่านะคะในช่วงจังหวะที่ผ่านมา อืมบางคนคือรู้สึกไปไม่ไหวแล้วจริงๆฮะแบบมันรู้สึกมืดไปหมดอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาก็กักในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็ ยังเลือกหรือยังคบคบไว้แต่แบบไม่ตัดสินใจอะไรดูเหมือนจุกจิกนะคะดูเหมือนนิ่งเฉยแล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเขา เขาไม่ตัดสินใจสักทีหรือเขาไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนสักทีมันทำให้คุณหงุดหงิดช่วงจังหวะนี้พฤษภอ่ะจะอารมณ์ประมาณเป็นธาตุไฟ จะค่อนข้าง อยากได้อะไรที่มันเด็ดขาดแล้วก็อยากรู้ทันทีนะคะในขณะที่คนนั้นเขาจะช้าๆหรือมันอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นก็ได้ที่เราทะเลาะเรามีปัญหาอะไรกันนะคะดูเหมือนว่าตัวเขาก็จะค่อนข้าง ทำไม่ได้ดังใจเรามันจะช้าไปหมดหรือแบบรอ หรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเหมือนการรอคอยซึ่งตัวเราเองรู้สึกว่ารอไม่ไหว อยากให้จัดการเดี๋ยวนี้ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะบางคนเขาอาจจะมีปัญหาในเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้นะคะรอเงินอะไรบางอย่างอยู่เพื่อที่จะ มาช่วยเหลือคุณหรือว่ามาทำอะไรร่วมกันอะไรแบบนี้นะซึ่งมันก็ยังติดค้างติดขัดอยู่มีในเรื่องของการหึงหวงการอยากได้คำตอบด้วยนะคะมีในเรื่องของตัวเลือกด้วยพฤษภช่วงจังหวะนี้เหมือนคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้เหมือนคุณจะเลือกแต่แบบคุณเลือกไม่ได้นะคะบางทีอาจจะหมายถึงการเลือกตัวเองก็ได้มากกว่าเลือกความรักถ้ามัน toxic มากๆอย่างเงี้ย อืม หรือบางคนก็มีแนวโน้มว่า เราอาจจะมีตัวเลือก option อะไรใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยเช่นกัน แต่ทีเนี้ยแม่หมอก็มองว่าพฤษภเองก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการที่จะไปมีใครนะคะเพียงแต่แบบเราอาจจะหึงหวงแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับ แฟนของเรามากๆ แต่เราเองก็รักแล้วก็ห่วงใยเขาเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะห่างกันก็ได้นะคะหรือว่ามองในอนาคตยาวๆยังไงเราก็ยังเห็นว่าเป็นความรักเป็นคนรักคนนี้อยู่ในตัวของแปดดาบอะรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์อาจจะหมายถึงปัญหาหนี้สินการงานการเงินหรือปัญหาอะไรก็ได้ที่มันรายล้อมนะคะรวมไปถึงในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าเราสามคนหรืออะไรที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือแบบเราอาจจะทะเลาะกันจุกจิกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เรารู้สึกว่าเราหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงรักก็รักเจ็บปวดก็เจ็บปวดนะคะ แต่ถ้าจะให้เดินออกไปเลยก็เดินออกไปไม่ได้ ตอนนี้เหมือนเราเก็บปัญหาไว้ที่ตัวของเรา เราขาดที่ปรึกษาแล้วการตัดสินใจของเรามันก็ ยังไม่เกิดขึ้นนะอ่ะบางคนก็ต้องบอกว่า ในช่วงจังหวะนี้ต่อให้มัน toxic อะไรยังไงก็ตามคือเรา เรารักเขาเราเสพติดเขานะคะในตัวของ เก้าถ้วยอะเรารู้สึกว่ามีเขาดีกว่าไม่มีใครนะคะบางคนก็เลือกในตัวของความรักก่อนที่จะเลือกตัวเองในซ้ำไป อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะในช่วงจังหวะนี้ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ว่ามีอะไรบ้าง ในความสัมพันธ์ยังคงสานต่อกันอยู่นะคะมันเป็นเหมือนโชคชะตาเดี๋ยวพวกคุณจะได้พูดคุยกันแบบ แบบซีเรียสอะแบบเข้มข้นนะคะสำหรับบางคนนะหัวใจอะมันแตกสลายไปแล้วเพราะที่ผ่านมาอาจจะโดนทำร้ายในเรื่องของจิตใจนะคะ อืม เรื่องราวเก่าๆมันยังย้ำเตือนพวกคุณเสมอเรียนรู้จากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเพื่อปรับปรุงในเรื่องความสัมพันธ์ในการก้าวต่อไปในอนาคตยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะในช่วงจังหวะนี้ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ยังไม่ต้องตัดสินใจแต่ค่อยๆให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วพยายาม รักตัวเองให้มากที่สุดดูแลใจตัวเองให้มากที่สุดบางอย่างอาจจะต้องใช้ในเรื่องของเวลา ขอให้พฤษภคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเราไปต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมาต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ เอาที่ผ่านมาก่อนที่ผ่านมาน่ะ เจ็บปวดเจ็บหนักแล้วก็บางคนถูกดองในตัวของ status นะคะรู้ว่าคบใครบางคนที่เป็นลักษณะที่กัก คบเผื่อเลือกคบหลายคนมีแชทมีดองแชทอะไรมากมายนะคะ อ่ะคุณอาจจะคบกับคนที่เขา ดูเหมือนเจ้าชู้อะคือเจ้าชู้มีใครหลายคนในความสัมพันธ์อาจจะมีรักซ้อนก็เป็นไปได้ แล้วทีเนี้ย คุณไปดิวกับใครที่เขาเป็นคนที่เลือกไม่ได้ด้วยสินะคะเขาไม่เลือกสักทีนะคะแต่เราก็รอให้เขาเลือกเราบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลด้วยอาจจะเคย อยู่ใกล้กันหรือว่าเคยเจอกันแล้วก็ต้องกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองนะคะแต่ก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เองอะตัวเราเอง บางทีเราก็เลือก เลือกความสุขของเราก่อนนะคะเรารู้สึกว่าเราอยากมีใครเยอะๆในความสัมพันธ์ก็ได้คุณอาจจะคุยหลายคนก็ได้หรือว่า ตัวเราเองอาจจะมองว่าคุยหลายคนเป็นคนที่คบซ้อนเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมันก็เลยเหมือนว่า คนที่เข้ามาเขาก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็แฟร์ๆกันนะคุณก็สามารถที่จะคุยหลายคนหรือคบหลายคนได้ฉันก็คบหรือคุยหลายคนได้นะคะ status สถานะมันเหมือนแบบ win-win นะในความคิดของบุคคลภายนอกในความคิดของเขานะคะแต่จริงๆแล้วตัวคุณบอกว่าไม่ใช่ฉันแบบฉันรักเขาฉัน ฉันเจ็บปวดมากๆเลยฉันรอเขาตลอดเลยนะคะแต่เขาก็ดองฉันไว้อยู่ตลอดเนี่ย บางช่วงเราก็คิดว่าเราทำดีเขาเหมือนก็ได้ใจเขานะแต่เขาก็ยังคงแบบคุยหลายคนกักไว้นะคะดองไว้ด้วยไพ่เจ็ดเหรียญเห็นไหมดองไว้นานเลยนะคะเออดองไว้จนรากงอกแล้วเนี่ย แล้วก็ เรากับเขาเนี่ยจุกจิกทะเลาะกันอยู่บ่อยๆนะคะถกเถียงหงุดหงิดจุกจิกใส่กันตลอดมีในเรื่องของความหึงหวงด้วยนะคะในแง่ของความสัมพันธ์พฤษภเองอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้คือบางทีอ่ะคุณอยากจะถอยจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แหละคุณอาจจะไปเข้าสังคมหรือเจอผู้คนมากมายแน่นอนว่าถ้าคุณไปแบบนั้นนะคุณมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามา The Lover นะคะแต่มันเหมือนว่าพลังงานของคุณน่ะมันไม่เปิดใจใน Queen of Swords อะคุณยังโฟกัสอยู่แค่เขาคนเดียวนะคะมันมีในเรื่องของความหึงหวงด้วยแปดดาบการไม่เปิดใจการยังอยู่ในปัญหายังอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะถึงแม้รู้ว่าความรักนี้มันจะทำร้ายจิตใจมันจะทำให้คุณทรมานแต่คุณก็ยอมที่จะถูกกักขังกักขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่านะคะหัวใจคุณถูกขังแล้วนะคะด้วยตัวของคุณเองคุณไม่ยอมก้าวออกมา ดังนั้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้บางคนอาจจะดีลกับใครที่ยังไม่พร้อมก็ได้หรือยังไม่เติบโตมากพอนะคะไม่พร้อมในเรื่องของการเงินการงานหรือไม่มีวันจะพร้อมเลยนะคะจริงๆความรักมันไม่ต้องรอให้มีพร้อมทุกอย่างถึงจะมีความรักได้ถ้าเกิดว่าเขาเขาหรือคุณรอที่จะมีเงินมีทองพร้อมทุกอย่างก่อนที่จะมีความรักแล้วจะมาคบกันทำไมนะคะจะมาคบกันคั่นเวลาไปทำไมที่เราคบกันมันไม่เรียกว่ารักหรอมันเรียกว่าอะไรกินเล่นไปวันๆอย่างเงี้ยหรอนะคะถึงแม้จะไม่มีสถานะไม่มี status ที่ยอมแบบนี้เพราะอะไรเพราะฉันรักเธอไงฉันถึงยอมนะคะคุณยอมเขาทุกอย่างเลย The Hangman นะคะคุณยอมถูกแขวนไว้แบบนี้ บางทีช่วงจังหวะนี้ เรื่องราวความลับระหว่างเรามันอาจจะแพร่งพรายออกไปก็ได้ คนเริ่มจับตา คนเริ่มนินทาเราละนะคะ ในตัวของแปดดาบ หรือสถานการณ์บางอย่างคุณตกเข้าไปอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้ คุณหาทางออกไม่ได้ คุณไม่รู้จะออกยังไงนะคะ ในบางคนน่ะจริงๆเราอาจจะยังไม่ได้อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ด้วยความที่แบบว่าตกเป็นของกันและกันแล้ว หรือว่า เราอาจจะโดนหลอกก็ได้นะคะ บางคนในช่วงจังหวะนี้อาจจะเริ่มมีข่าวเข้าหูแล้วว่าเฮ้ยเขาเจ้าชู้เฮ้ยเขามีคนอื่น มาอยู่แล้วเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ อ่ะเราอาจจะโดนนินทาว่าร้ายหรือเรื่องราวเหล่านั้นมันมาผูกมัดเรานะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรา จะออกจากความสัมพันธ์นี้ยังไงใจเรารักเขาไปแล้วแต่แบบเขามีคนอื่นเขาเจ้าชู้เขามีคนอื่นอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะในแง่ของความกดดันหรือว่าเราและเขาต่างมีภาระในเรื่องของการเงินที่จะต้องแบบจุนเจือกันอยู่หรือมีหนี้สินอะไรบางอย่างที่ต้องจ่ายร่วมกันเลยทำให้ฝ่าวงล้อมออกมาไม่ได้ช่วงจังหวะนี้เหมือนมืดแปดด้านเนาะในตัวของแปดดาบนะคะใจอ่ะอยากเลือกเลือกทางอื่นเลือก อะไรที่หมายถึงตัวเราเองนะคะอยากที่จะเลือกที่จะรักเราแต่สุดท้ายคุณก็เลือกไม่ได้แล้วคุณก็ยังไปปักใจคุณยังไปติดค้างอยู่กับคนนี้คนที่เขาเลือกไม่ได้นะคะแล้วเขาก็ยังไม่ยอมเลือกด้วยในช่วงจังหวะนี้ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคนมาดูในส่วนของการ์ด Oracle ใน part ของความสัมพันธ์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีอะไรบ้าง เป็นช่วงจังหวะของการเยียวยานะคะ ปลดปล่อยตัวเอง healing รักษาบาดแผลตัวเองปล่อยวางบางอย่างสถานการณ์บางอย่างมันถูกบล็อกไว้มันถูกขีดเส้นไว้แล้วว่าได้เท่าไหนบางทีเราข้ามเส้นไม่ได้อันนี้มันเหมือนเป็น friend zone หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เติบโตสักทียังถูกเลือกนะคะ ได้ได้เราได้เรามาหนึ่งเหรียญก็รู้สึกไม่พอใจอยากได้อย่างอื่นที่มากกว่าเราคุณสมบัติที่มากกว่าเรา อ่ะยังไงต่อ sorry <coughs> apologize นะคะ apology เนี่ย นะอ่ะ บางคนก็อยากขอโทษนะคะในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเป็นไปได้บางคนก็อยากจะ undo นะคะไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมันหมายความว่ายังไงนะแม่หมอมองว่าช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะแล้วตัวคุณก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ของตัวเลือกนะคะแล้วตัวเขาก็อาจจะไปโฟกัสที่คนอื่นมากกว่าเรา ดังนั้นบางทีอะช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะไปเจอคนใหม่ๆแล้วเขารู้สึกว่าดีมากกว่าเราเขาก็เลยอยากขอโทษเขาไม่อยากให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้เลยอะคือ ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากจะดีลกับคุณเลยอ่ะ สำหรับบางคนนะบางคนก็ใจร้ายถึงขั้นนั้นนะอันอันนี้ก็ต้องบอกไว้นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะใจร้าย ต้องบอกแบบนี้นะพฤษภอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนน่ะคุณควรปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะถ้าบางคนทำทุกอย่างเหมือนแฟนแต่ไม่ได้สถานะแล้วคุณถูกดองไว้นานหรือว่ามีการเทกันไปแล้วแต่ว่าเราเองยังปลดปล่อย ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของเราไม่ได้จากคนคนนี้คนที่ใจร้ายคนนี้ ตอนนี้คุณต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆแล้วนะคะบางคนน่ะ เสียทั้งเงินนะยอมให้เขาทั้งเงินทั้งตัวทั้งจิตใจทั้งเวลาทั้งทุกอย่างจนไม่มีสมองสมองจะไปทำงานแล้ว นะคะอ่ะคุณต้องเอาตัวเองออกมาให้ได้นะคะ not today วันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่นะคุณจำเป็นที่จะต้องเซตในตัวของ boundary เส้นขอบเขตของคุณให้ชัดเจนเพราะไม่งั้นคุณจะเจ็บปวดมากๆเลยใครบางคนน่ะ ไม่ยอมที่จะพูดคุยไม่ยอมที่จะแบบ cut off อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะพฤษภต่อให้วาเลนไทน์ปีนี้เราจะไม่ได้ความรักที่มันสวีทหวานแหววแต่ถ้าคุณรักตัวเองได้แล้วก็แบ่งปันความรักให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้อง หรือคนรอบข้างคุณได้อันนี้ถือว่าคุณ success ละขอให้พฤษภคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีพฤษภคนโสดครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร มาฟังกันนะคะบางคนฟังตั้งแต่คนมีแฟนมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็รู้สึกว่าท้อมากเลยฉันฉันจะยังไงดีวาเลนไทน์ปีนี้นะคะคนโสดพฤษภเป็นยังไงนะคะในช่วงจังหวะนี้คนโสดอ่ะบางคนอ่ะยังรอคนเก่าอยู่นะคะอิทธิพลแฮงแมนที่เกิดขึ้นแล้วก็บางคนเพิ่งเทหรือเพิ่งตัดใจในความสัมพันธ์นะคะเราเจ็บปวดมากๆด้วยแฮงแมนเนี่ย แม่หมอว่าติดค้างแล้วก็ยังรออยู่เจ็บปวดยังไง <coughs> เจ็บปวดยังไงก็รออยู่นะคะพันธนาการบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นจากเรานี่แหละที่เราไม่ปลดปล่อยเราไม่ปล่อยวางนะคะดังนั้นพื้นที่ของหัวใจอาจจะไม่ว่างคนโสดอาจจะมีการ พูดหรือคุยกับใครหลายคนก็ได้แต่เราก็รู้สึกว่ามันยังไม่เติมเต็มมันยังไม่ใช่นะคะมีความรู้สึกว่ายังไม่ตรงเปกทั้งหมดแต่ถ้าไม่คิดอะไรคุณก็จะมีความสุขอยู่นะถ้าแบบไม่ได้คิดว่ามันจะต้องจริงจังมันจะต้องใช่นะคะปัญหาของคุณในช่วงจังหวะนี้คือตัวเราเองยังหนึ่งเราอาจจะยังไม่อยากเปิดใจทั้งหมดก็ได้แล้วก็อย่างที่สองก็คือคนที่เข้ามาน่ะดูเหมือนว่า อาจจะวุฒิภาวะยังไม่ไม่คู่ควรกับคุณนะคะบางคนอาจจะเป็นเด็กกว่าหรือว่าเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ทางด้านการเงินอะไรก็ได้หรือช่วงจังหวะนี้เราไม่ได้ว่างมากพอแหละเรามีปัญหาจุกจิกที่จะต้องจัดการแก้ไขนะคะเรื่องของการงานเรื่องการเงินหรือเรื่องบุตรหลานบริวารอะไรใดๆก็แล้วแต่หรือปัญหาอะไรบางอย่างนะคะหงุดหงิดน่ะอารมณ์มันมันไม่ได้มีในเรื่องของโฟกัสและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็อาจจะยังไปส่องคนเก่าอยู่ ไปดูคนเก่าอยู่นะคะ ยังคาดหวังในความสัมพันธ์ หรือคนที่เรารู้สึกรักชอบ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย เขาไม่ได้สนใจเราอะไรแบบนั้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบ หืดจะขึ้นคอทุกคน มันปัญหาหลายอย่างนะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของพวกหนี้สินอะไรด้วย หรือแบบความสัมพันธ์ หรือตัวเราเองอะปิดกั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ เรายังไป แอบรักแอบชอบไปหลงรักหลงชอบใครบางคนที่เราไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับเขาเลยนะคะ บางคนอาจจะไปชอบคนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว คนที่เขาเจ้าชู้ หรือไปแอบชอบใครที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ หรือคนในอดีตที่จากไปแล้วอะไรแบบนี้นะ เหมือนคุณเอาหัวใจคุณอะไป โยนลงไปในไหนะคะ แล้วก็เขียนอักขระยันต์ไม่ให้มันโผล่ออกมาเลยนะคะ หรือแบบไม่ให้มันไปเกิดใหม่เลยหรอ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องอย่าลืมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือไหปลาร้าก็ยังมีหนอนนะทุกคน มันต้องโผล่ออกมาบ้างนะคะ คุณจะไปขังตัวเองปิดตายแบบนี้ไม่ได้นะ จริงๆแล้วคุณก็มีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ แต่คุณอาจจะไม่เลือกก็ได้ หรือว่าการเลือกของเรามันเป็นการเลือกผิดนะ อย่างเช่นเราเลือกที่จะเอาหัวใจไปวางไว้ที่คนเจ้าชู้ สามไม้จริงๆคุณ คุณเหมือนไปโฟกัสใครบางคนที่แบบมันห่างออกไปแล้ว คนที่ถอยออกไปแล้วอ่ะอาจจะเป็นคนในอดีตนะ แม่หมอมองว่าพฤษภอ่ะยังติดค้างกับคนในอดีต หรือติดค้างกับคนที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน คนที่เราแอบรักแอบชอบ คนที่เรามีใจให้ หรือแบบคนคุยที่ดองกันอยู่ตลอดเวลา เฮ้ยทำไมไม่ชัดเจนสักทีนะคะ เออ หัวใจไปฝากไว้กับคนเจ้าชู้หรือเปล่า เพราะมันมีไพ่แนวแนวเจ้าชู้ หรือแนวแนวอันตรายที่มันเกิดขึ้นเนาะ อะไรบ้างอันตรายนะคะ แฮงแมนอันตราย เจ็ดเหรียญอันตราย เก้า เก้าถ้วยอันตราย The Lover อันตรายนะทุกคน แปดดาบไม่ต้องพูดเลยนะคะ แล้วก็สองไม้หมายถึงการติดต่อพูดคุย บางคนอาจจะติด status คนคุย คุยกันแล้วไม่เคยได้ข้อสรุป หรือบางคนไม่เคยได้เจอกันเลยนะ ผ่านไปหลายปีแล้วเราก็ยังเป็นคนคุยกันเหมือนเป็นแฟนทางโลกออนไลน์ แต่ว่าไม่เคยได้เจอกันสักทีจนทุกวันนี้ก็แก่เฒ่าไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมวิตามินเนาะ เออ วิสต้าบำรุงผิวซะหน่อยไหม เติมวิตามินซีให้ด้วยจะได้ไม่แก่ไวนะคะ บำรุงสมองด้วยแบนเนอร์ก็ดีนะ <laughs> อ่ะ เราจะได้รู้สึกผ่อนคลายนะ แม่หมอมองว่าพฤษภช่วงจังหวะนี้มีความเครียด แล้วก็มีภาระหรือว่าหัวใจเราหา คือวนออกไม่ได้ แต่จริงๆอ่ะเราออกมาได้นะคะ ดังนั้นอย่าพยายามไปกดดันตัวเอง อย่าเก็บเนื้อเก็บตัว พยายาม เอาตัวเองไปอยู่กับสังคม ไปอยู่กับเรื่องราวที่ดีๆนะ มองว่าพฤษภเองโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน เคร่งเครียดเลยแหละ แต่จริงๆก็อยากมีความรักแหละ นะคะ เราก็อยากอยู่ในโหมดที่จริงจัง แต่คนที่เราสนใจก็ตั้งกำแพงซะสูง หรือแบบมันเป็นไปได้ยากเนาะ แล้วก็สถานการณ์ช่วงจังหวะนี้ เรามีอะไรที่ซีเรียสมากมายเหลือเกิน คนที่เราอยากให้เขาเดินมาหาเขาก็ไม่เดินมาหานะคะ หรือแบบเขาโดนใครบางคนขังไว้ โดยเฉพาะใจของคุณน่ะ มันขังไว้นะคะ คนที่เข้ามาต่อหน้าต่อตาก็ดูเหมือนว่าวุฒิภาวะหรืออะไรก็ไม่คู่ควรหรือเข้ามาหวังผลประโยชน์อย่างเดียวหรือเข้ามาสร้างปัญหา แม่หมอมองว่าในช่วงครึ่งแรกนี้อาจจะจำเป็นที่เราจะต้องอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดดูแล ปลดเปลื้องในเรื่องของ ความหนักใจหรือปัญหาอะไรรอบๆตัวเราปล่อยวางในเรื่องของความกดดันตัวเองนะ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะ ความสงบสุขการอยู่กับตัวเองก็ได้ เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสงบสุขสบาย หรือจัดบรรยากาศบ้านเรือนสวนหย่อมของเราให้มันสดชื่นนะคะ อาบน้ำอาบท่าบ้าง <laughs> เอ๊ะ ก็อาบอยู่ทุกวันใช่ไหม อืม มีอ่างเลี้ยงปลาเลี้ยงบัวอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีความเป็นน้ำเนี่ย หรือจะไปเที่ยวทะเลหรือยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะทุกคน ภูเขาทะเลมันมีทราเวลด้วยทุกคน เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอใครเนี่ย จริงๆคุณก็อยากที่จะเดินทางออกไป ท่องเที่ยวเหมือนกันนะ ในตัวของสามไม้นะคะ เข้าสังคมเพื่อนฝูงชวนกันไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่แบบได้พักผ่อนใจเจอสิ่งที่ที่รักที่ชอบก็ได้อ่าแต่ความรักเก่ามันก็มีเข้ามา มันยังอยู่ในใจของคุณนะ ความรักเก่าของคุณน่ะ แล้วมันมีแนวโน้ม มีแนวโน้มด้วยนะ อาจจะมีคนรักเก่านะติดต่อเข้ามา หรือความรัก เก่าๆของเรา อาจจะไม่ใช่ความรักแบบ เอ้ย แฟนเก่าติดต่อมา อาจจะหมายถึงคนที่เรารู้สึกว่ามีใจแล้วเขาหายไปก่อนหน้านี้นะคะ คนคุยคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีการติดต่อมาเนาะ อาจจะแบบเอาดอกไม้มาให้หรือเปล่าในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะถ้ายังไงถ้าใครได้ก็บอกด้วยเนาะ คนโสด หรือแบบเราอยากจะให้เขาก็ได้ หรือภาพเก่าๆมันอาจจะเด้งขึ้นมาเนาะว่า เอ้ย <laughs> สิบสี่ กุมภาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเราเคยมีแฟนแล้วเราได้บรรยากาศอะไรแบบนี้เข้ามานะคะ เศร้าอีก <laughs> ไอ้ตอนนี้โสดนะ แต่สถานการณ์หลายๆอย่างนะไว้ใจไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจน แล้วซึ่งใครบางคนก็อาจจะหลอกลวงก็ได้ หรือแบบพยายามที่จะ ควบคุมคุณนะคะ ปั่นคุณก็ได้ในหลายๆอย่างนะคะ บางสถานการณ์นะคุณอาจจะเคยโดน love bombing มาก่อนหน้านี้ คุณเหมือนเป็นที่รัก เป็นเหมือนที่สนใจ แล้วในวันหนึ่งที่เขาทิ้งหรือเขาเทคุณไปน่ะ หรือณในช่วงจังหวะนี้นะคะ เขาอาจจะแบบพูดให้คุณดูด้อยค่า gaslighting ไง เออ เขาอาจจะพูดให้คุณด้อยค่า คุณไม่คู่ควร คุณไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้แบบคำพูดบางอย่างอะไรบางอย่างอาจจะอยู่ในพวกโพสต์พวกฟีดพวกโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะ หรือการกระทำก็ได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าจุกจิกหงุดหงิดใจแบบนี้นะคะ เรื่องบางอย่างหรือว่าเรื่องในอดีตเนี่ยมันอาจจะ มาหลอกหลอนในหัวของคุณก็ได้ว่าเฮ้ยฉันไม่รวยฉันไม่เก่งฉันไม่สวยฉันไม่หล่อเขาเลยไม่เลือกฉันเขาเลยไปเลือกคนอื่นนะคะมันอาจจะเป็นปมที่ฝังอยู่ในใจในบาดแผลของความรักในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ อืมซึ่ง เรา บางคนคือรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าบางคนจบความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแบบไม่ค่อยดีแต่เราก็ยังอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่กับเขาอยากรักเขาอะอยากได้เขากลับเข้ามาในชีวิตแต่คำพูดเหล่านั้นมันหลอกหลอนแล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่ปิดกั้นคุณก็ได้ว่า ถ้าคุณไม่หล่อไม่รวยไม่สวยไม่เก่งอะ คุณก็จะไม่ได้มีความรักที่มันเป็นความสุขนะคะเอาจริงๆความรักที่ดีน่ะต่อให้เราจะโง่จะจนจะอะไรแค่ไหนยังไงเราก็ดูดีในสายตาของ คนที่เขารักเราเสมอนะคะ ความรักไม่ต้องการอะไรที่เพอร์เฟกต์เพียงแต่ต้องการคนที่เข้าใจและพร้อมที่จะเดินเคียงข้างกันเท่านั้นขอให้ราศีพฤษภมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ